วันนี้เราก็มาผัดเผ็ดไก่งวงนะคะ ก็เป็นเนื้อไก่งวงเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่กับหน่อไม้นะคะ
นี่นะคะ
นะคะ เราก็จะใส่ลูกโดดลงไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้แล้วก็ปรุงรสชาติตามใจชอบได้เลยนะคะ ว่าเราชอบรสชาติแบบไหนนะคะ อันนี้เราลดไฟลงนะคะ เพราะว่าจะถ่ายเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นไอขึ้นถ้าเราเร่งไฟ
นี่นะคะเราก็
แรงนะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ พอดีไม่ได้เอาขาตั้ง มันอยู่ข้างล่างอะ ตอนไปเที่ยวลืมเอาขึ้นมาเนาะ มันอยู่ในรถยนต์นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคนก่อนเนาะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะ
นี่นะคะ
เราก็ปรุงรสไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเราถ่ายเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเร่งไฟให้เขาร้อนกว่านี้นะคะ เพราะว่าตอนถ่ายเราไม่อยากเร่งไฟมากนะคะ นี่นะคะ เราก็คนให้มันเข้ากันเลยนะคะ รสชาติก็ปรุงไปแล้วเนาะ แล้วก็สามารถที่จะคนได้เลยนะคะ คราวนี้ให้มัน
คะสีน่ากิน
รสชาติเข้ากันนะคะ มากๆเลยตอนนี้เราก็รอให้รสชาติมันเข้ากันสักพักเนาะ แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟด้วยนะคะ ก็กินกับข้าวร้อนๆ หรือจะมีผักมาแก้มก็อร่อยนะคะ
ก็
เพิ่มใบกะเพราฝรั่งลงไปเพิ่มความหอมนะคะ นี่นะคะโอเค
โอเค
แกงไก่งวงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันได้เลยนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
นี่ค่ะ
ไปกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วผัดเผ็ดไก่งวงนะคะ ใส่หน่อไม้นะคะ เห็นไหมคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่แอบเผ็ดนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราอยากกินเผ็ดๆเนาะ นี่นะคะ ผัดเผ็ดไก่งวงนะคะ ใส่หน่อไม้ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม สีสันเป็นยังไงนะคะ ก็มาชิมกันได้ กำลังร้อนๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ใครยังไงก็มากินด้วยกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ซูมให้ดูอีกทีนึงนะคะ เผ็ดมาก โอ้ย กลืนน้ำลาย กลืนน้ำลายละ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย